สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถามว่าในตรงส่วนของดวงดาวนะครับมีการยกตัวของดาวราหูเดี๋ยวซ้อจะทำคลิปพิเศษออกมาเฉพาะนะตอนนี้จะไม่พูดถึงมากนะครับก็คงต้องบอกว่าในเดือนนี้นะครับความมโนความเวินเว้อความคิดมากความฟุ้งซ่านยังอยู่กับชาวราศีเมถุนนะครับซึ่งจริงๆแล้วดาวชาวราศีเมถุนเป็นชาวธาตุลมอยู่แล้วแล้วโดนดาวธาตุลมเข้าไปสนับสนุนดวงอีกก็ยิ่งกลายเป็นว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการระเบิดอารมณ์ ชาวราศีเมถุนจริงๆมันมีการระเบิดอารมณ์มาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วในเดือนตุลาคมนี้ก็ยังมีการระเบิดอารมณ์อยู่ฉะนั้นก็คงต้องฝึกพึงระมัดระวังนะครับควบคุมตัวเองให้ดีหายใจสุดหายลมหายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วนับหนึ่งให้ถึงสิบแต่เชื่อว่าคงนับได้ไม่ถึงสองหรอกนะครับก็คงวีนแตกแล้วฉะนั้นก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับมีคำทำนายว่าร้อนที่ร้อนทางพัดที่นาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัวฉะนั้นซ้อไปกลัวอะไรนะซ้อกลัวคำว่าภายในครอบครัวครับ นะฮะฉะนั้นพอเกิดคำว่ากลัวในคำว่าภายในครอบครัวอาจจะปะทะคารมกันมาตั้งแต่เดือนกันยาเดือนตุลาก็ยังเหวี่ยงวีนยังทะเลาะยังทุ่มเถียงยังมีเรื่องให้ ปวดเสียนเวียนเกล้ามีเรื่องให้น้อยอกน้อยใจมีเรื่องให้ประชดประชันกันนะฮะไม่ว่าจะคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณลูกนะครับก็คงต้องบอกว่าคงต้องพึงระมัดระวังจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของคำว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยในเดือนตุลาคมชาวราศีเมถุนก็ยังต้องระมัดระวังต่อยอดมาตั้งแต่จากปลายเดือนกันยายนนะครับ แล้วในเดือนตุลาคมนี้ก็ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุอยู่หลายๆคนมีเกณฑ์เลือดเลือดตกยางออกฉะนั้นมองไปในเรื่องของศัลยกรรมได้ไหมมองไปในเรื่องของความสวยงามได้ไหมมองได้นะครับเพราะว่าในตรงส่วนของดาวพฤหัสนั้นถือว่าได้องศาที่ดีงามกับดวงชะตาตนโดยเฉพาะโดยเฉพาะโดยเฉพาะในช่วงปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับในช่วงต้นเดือนเดือนจังหวะหนึ่งนะแต่จังหวะที่ดีที่สุดก็ต้องต้องรอราหูยกอ่ะ พอราหูยกปุ๊บความปลอดโปร่งโล่งสบายของดวงดาวนั้นจะดีขึ้นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ชาวราศีเมถุนนะครับก็มีดาวบาปเคราะห์เข้าทำมุมถึงฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับก็คงต้องเลือกหมอเลือกโรงพยาบาลกันนิดนึงถ้าจะทำศัลยกรรมหรือแม้แต่จะผ่าตัดอะไรนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะผ่าตัดแบบฉุกเฉินอาจจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุหรือไส้ตรงไส้ติ่งแตกนะครับและหลายๆคนนะฮะระมัดระวังในเรื่องของท้องไส้นิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน อ่ะ ฉะนั้นในนั้นนะคือเรื่องของสุขภาพและสวัสดิภาพของตัวเองนะครับของชาวราศีเมถุนความเวินเว้อความมโนความฟุ้งซ่านยังจะอยู่กับคุณตลอดทั้งเดือนฉะนั้นอย่าให้มันครอบงำคุณโดยเด็ดขาดไปดูเรื่องเงินเงินทองทองนะครับดาวการเงินถือว่ามีกำลังในชะตาฉะนั้นชาวราศีเมถุนซ้อไม่ได้กลัวในเรื่องเงินเรื่องทองซ้อกลัวกิเลสของคุณมากกว่า ฉะนั้นกิเลสนั้นจะครอบงำและจะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนนั้นนะครับมีการจับจ่ายใช้สอยแต่น่ากลัวไหมไม่ได้น่ากลัวเพราะทิศทางของดาวการเงินนั้นมีกำลังและส่งคุณในชะตามากกว่าให้โทษฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีเมถุนในเดือน ตุลาคมนี้คาดหวังอะไรได้ไหมคาดหวังได้ครับ มีอะไรที่ต้องใช้จ่ายแบบรุนแรงไหมก็มีนะแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะฮะก็เป็นรายจ่ายโดยทั่วไปนะครับหรืออาจจะมีการกระตุกตัวบ้างเล็กน้อย ตรงที่กลัวก็คงเป็นในเรื่องการงานมากกว่านะครับเพราะชาวราศีเมถุนเนี่ยมันมีดาวราหูเข้าไปที่เรือนการงานแล้วฉะนั้นหลังจากนี้ต้องมีสติมีความรอบคอบนะครับการทำอะไรควรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่มีอะไรอย่าใช้อีโก้มีอะไรนะครับค่อยเป็นค่อยไปหนักนิดเบาหน่อยอดทนนิดนึงครับในเรื่องงานนะครับครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนี่คือคำพูดที่ชาวราศีเมถุนจะต้องพึงสำพึงคิดและสำนึกไว้ในจิตใจว่า เราอย่ายอมแพ้กับมันนะฮะเพราะชาวราศีเมถุนจะมีคำนี้หลอกหลอนอยู่ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนะฮะถ้ามลภาวะในที่ทำงานมันเยอะฉันก็ลาออกฉะนั้นอย่าให้ราหูเล่นงานคุณโดยเด็ดขาดฉะนั้นเดี๋ยวไปทำคลิปในเรื่องของดาวราหูยกกันอีกทีหนึ่งฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับดาวการงานก็ยังเป็นราชาโชคและอยู่มุมเป็นลาภะแก่ชะตาตนก็ยังส่งผลดีกับดวงชะตาฉะนั้นชาวราศีเมถุนคาดหวังความสำเร็จคาดหวังความเติบโตในเดือนตุลานี้ได้ไหมคาดหวังได้ครับฉะนั้นไปดูในเรื่องของความรักความใคร่นะครับนะดวงชะตานั้นนะครับ สิ่งที่ซ้อกลัวไม่ใช่ในเรื่องของคนรักสิ่งที่ซ้อกลัวก็คือตัวคุณ ความมโนความใจร้อนความวู่วามนะฮะจะบังเกิดและอาจจะทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความรัก คนรักไม่ได้เป็นอะไรเลยคนรักไม่ได้มีอะไรเลยคุณมโนของคุณไปล้วนๆเขาอาจจะมีกิ๊กหรือไม่มีกิ๊กตรงนี้ซ้อไม่เห็นในพื้นชะตาของแต่ละคนซ้อคงไม่กล้าการันตีว่าเขามีกิ๊กหรือไม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมากที่สุดก็คือคุณมโนจนเกินขอบเขตฉะนั้นการที่คุณมโนจนเกินขอบเขตและใส่อารมณ์จนเกินขอบเขตนะฮะเช่นเขาขับกลับบ้านผิดเวลาไปไหนมาทำอะไรไปอยู่กับใครเงินหายไปไหนนะ ทำไมถึงกลับบ้านช้านะอะไรเงี้ยคุณจะระเบิดอารมณ์ใส่เขาและทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่นั้นมันดูไม่โอเคฉะนั้นก็คงต้องฝากเตือนนะครับถ้าชาวราศีเมถุนยังมโนและยังปล่อยให้ความคิดเนี่ยครอบงำจิตใจคุณอารมณ์ครอบงำจิตใจคุณ ชีวิตรักนั้นจะพังด้วยตัวคุณเองไม่ได้พังเพราะว่าคู่ครองนั้นไม่มีความซื่อสัตย์สอบอกเลยนะฮะชีวิตคู่คุณจะพังจากความรู้สึกและความมโนความโมโหโกธาในตัวคุณเองจะทำให้ชีวิตคู่พัง ซอไม่ได้บอกว่าคู่คุณไม่มีกิ๊กหรือคู่คุณมีกิ๊กซอไม่ได้พูดเพราะคำว่ามีกิ๊กหรือไม่มีกิ๊กต้องไปดูในพื้นชะตาด้วยนะครับว่าเขาจะมีกิ๊กจริงหรือไม่นะครับฉะนั้นในตรงส่วนของดวงดาวนะครับสิ่งที่ทำร้ายชีวิตคู่คือตัวคุณครับขอให้โชคดี